คนเฮียอะไรไม่อยากได้ของคนอื่น คนเฮียอะไรไม่อยากได้ของคนอื่น กูก็นึกไม่ถึงว่ามึงจะแทงข้างหลังกู ความที่กูเป็นคนมองโลกในแง่ดี กูก็นึกไม่ถึงว่ามึงมันจะอัปรี อยากได้ของกูอยากทำให้กูจมดิน ทั้งที่กูก็ช่วยมึงทุกอย่างเลย มึงมองไม่เห็นค่าและมึงมองกูไม่มีค่าอะไร มึงอยากให้กูชิบหาย เพราะมึงไม่ชอบเห็นใครดีกว่ามึงนะเซ โอ้โอ้คนอย่างมึงแม่งเป็นคนเฮียอะไร ใครทำดีกับมึงแม่งก็ไม่เคยจำ ตามจองล้างจองผลาญเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวร ว่ามันจะทำมันบอกว่ามันจะทำมันบอกว่ามันจะทำให้เราตาย จูบอกเลยไม่มีทาง มันบอกว่ามันจะทำมันบอกว่ามันจะทำมันบอกว่ามันจะทำให้เราตาย คนอย่างกูมีปัญญาไม่มีทางอดตาย รู้ไว้ มันบอกว่ามันอยากเห็น มันบอกว่ามันอยากเห็น มันบอกว่ามันอยากเห็นว่าเราไม่เหลืออะไร มึงคงไม่ได้เห็นหรอก เพราะมันไม่มีทางเว้ย มันอยากให้เราอับจน มันอยากให้เราอับจน มันอยากให้เราอับจนเป็นที่สุด คนอย่างกูมีดีและกูสู้สุดใจ แต่แล้วมันก็ผิดหวังแชร์แชร์ แชร์แชร์ แชร์พอเราว่าเราสู้ทนเพราะว่าเราสู้ทนแล้วมันก็เลยผิดหวัง กี่ครั้งกี่หนที่กูต้องมานับหนึ่งใหม่ แต่กูก็ผ่านมาได้ เพราะว่ากูสู้ทน สู้เว้ย ชีวิตกูแม่งไม่มีเวลามานั่งอิจฉาใคร เพราะกูมีอย่างอื่นให้คิดที่ดีกว่ามากมาย กูมานั่งแต่งเพลงที่มันเป็นชีวิตกู กูบอกตัวกูให้รู้ว่ากูต้องสู้ไง เพราะว่ากูมีกรรมแม่งเจอแต่ตัวเฮีย ตัวกูต้องแกร่งแล้วแม่งต้องผ่านไปได้ เจ็บบ่อยๆแม่งแม่งก็ชินนะเว้ย มันไม่ได้เห็นในสิ่งที่มันต้องการมันไม่ได้เห็นในสิ่งที่มันต้องการ
อยู่แล้ว มึงไม่ได้เห็นหรอก
แล้วมันก็เจอเวรกรรมแล้วมันก็เจอเวรกรรมแล้วมันก็กำลังอับจนมันกำลังอับจน คนที่ทำร้ายคนอื่นแม่งไม่มีทางได้ดีหรอก คนที่แทงข้างหลังคนอื่นแม่งต้องเจอเวรกรรมกลับคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่า ทำเวรอะไรไว้มึงต้องได้กลับคืนอย่างนั้นแน่นอน มันบอกไม่มีจะกิน มันบอกไม่มีจะกิน ก็เพราะว่ามันทำร้ายคนอื่น เวรกรรมมันตามมันทัน เวรกรรมมันตามมันทัน มันทัน แล้วมันกำลังอับจน ในสิ่งที่มันได้ทำในสิ่งที่มันเคยทำกับเรา ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่ามึงไม่เชื่อในเวรกรรมที่มี มึงจึงแทงข้างหลังกู มึงทำร้ายกูได้ดีแล้วมึงทำได้ยังไง กูไม่คิดเลยนะว่าคนใกล้ตัวที่สุดแม่งจะใจร้ายที่สุด กูจะลืมได้ไงแล้วกูจะลืมได้ยังไง แม่งเหมือนเป็นฝันร้ายที่อยู่ในใจกู กูไม่อโหสิกรรมและมึงต้องมาชดใช้กู มึงต้องเกิดมาเป็นควายและมึงต้องมาไถนา ตามรับใช้กู คนที่โกงคนอื่นแม่งต้องเกิดไปเป็นหมา ห้าร้อยชาติก็ยังไม่สายที่ต้องกลายเป็นหมา กูตามจองเวรก็คงไม่ได้อยู่แล้วเพราะกูไม่อยากรู้จักมึง กูไม่อยากจะเจอมึงอีก กูจึงอโหสิกรรมให้มึงไปเพราะกูไม่ต้องการเจอมึงอีก พวกมึงไปไกลๆจากกูเพราะกูไม่ต้องการเจอมึงอีก กูไม่น่ารู้จักมึง กูเสียดายเวลาที่กูต้องมาพบกับมึง กูจึงกรวดน้ำความขวัญและอโหสิกรรมให้มึงไป ให้มึงไปไกลๆจากกู ไม่ต้องมารู้จักกับกู กูคบไม่ไหวกับคนเฮียๆ ครั้งเดียวก็เกินพอ What's up What's up What's up จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด กูจะไปทำบุญและกูจะสวดมนต์ให้มึง กูจะกรวดน้ำให้มึง มึงรับเอาไปแส กูจะไปทำบุญและกูจะกรวดน้ำให้มึง กูจะสวดมนต์ให้มึง มึงรับเอาไปแส อย่าได้พบได้เจอกันอีกเลยนะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด สาธุ